อ่ะสบายดีพี่น้องมาพบพ่อกับบ่าวเตียงเนาะมื้อนี้เนาะมื้อนี้บ่าวเตียงสิกินตำหุ่งพอดี ตอนเที่ยงอยากอยากกินตำหุ่งก็เลยเอามาหุ่งมาตำกินลงเบิ่งเนาะมาเด้อพี่น้องเด้อมากินตำหุ่งกันเด้อกับข้าวเหนียว อันนี้ยอดมักเดือนี่กับตำหุ่งเนาะพี่น้องลองเด้อคำตะบิดก่อนเด้อว่าสิแซ่บหรือบ่แซ่บอืมผักเลยพี่น้องอืมกับยอดมักเดือโอ้ผักเลยพี่น้องเลยวิธีกินให้แซ่บพี่น้องจ้ำปั้นข้าวใส่ ปิ้นให้น้ำตำหุ่งมันซึมเข้าไปในปั้นข้าวแล้วเอาขึ้นมากิน อืมคักหน่อยโอ้เด้อขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อเอาบ่วงได้บัดนี้อันนี้มันยอดมังยมเอามากินครับ ลองเบิ่งมันสิแซ่บบ่เด้อมาแข่งบ่มีลายมาแข่งอยู่นะบรรยากาศตอนเที่ยง พักเที่ยง คิดอยากกินตำหุ่งเด้อพี่น้องเด้ออืม ใส่หมกเอิก เหลืองๆ บ้านบ่าวเตียงเอิ้นว่าหมากหยังหมากหมากเอิก แต่บ้านพี่น้อง บางทีจะเอิ้นว่าหมากเขือคนเนาะใส่มะเขือคน ปะมันซึมเขาก่อน ผักเลยพี่น้องเอ้ย เหือเริ่มจากซึมออกแล้ว มันจากเพชรหน่อยหนึ่ง ผักเลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อมาเด้อ กินบ่าวเตียงเด้อ กินผู้เดียวบ่แซ่บ เดี๋ยวมีคนมานั่งกินเลยเนาะคือสิคัก สำหรับมันนะ พี่น้องที่ว่าบ่ฮู้ ว่าสิเข้าไปติดตามบ่าวเตียงทางใดอะเนาะ อยากให้เขาไปติดตามทาง YouTube เพราะว่าทาง Facebook มันสิติดตามบ่ได้ ฝากไว้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์นะ ติดตามบ่าวเตียงเนี่ย พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไป เนาะ ขอขอบใจเนาะพี่น้องเนาะ ขอบใจ